นะครับโอ้โหอันนี้ถือแหถือกระด้งครับผมกระด้งครับผม ไอ้ปลาบึ้งนะครับผมนี่
เจ้าของขากระดุ้งเด้อที่จะนำมาขายครับมาติดต่อครับลูกค้ามาแล้วอยู่ที่กองอำนวยการ ครับตัวนี้ประมาณครับ
9 โลครับ
9 โลครับ9 โลได้อยู่9 โลครึ่ง9 โลครึ่ง9 โลครึ่งครับ ตี9 โลให้เพิ่นจ๋า
ลงบานหาปลาครับวันคนว่ามันบุญครับรถจอดเต็มหมดนะโอ้ยอ่อนซ้อนหลายว่าเป็นบุญบั้งไฟครับ มีแต่รถค้นหาปลาครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำรายการนะครับ อันนี้นี่เข่าแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเอาครับพี่น้องครับแม่นเข่าโตใหญ่ซ้ำไหนก็เอาบ่ได้ครับเพราะว่าท่านในหอดเวลาครับพี่น้องครับ ปลายังละแม่นะครับ โอ้โห นี่ครับปลาตองครับพี่น้องครับนั่นคือปลาตองครับแต่ว่าเอาบ่ได้นะครับเพราะว่าท่านในหอดเวลาเด้อโอ้เสียดายครับปล่อยไปตามระเบียบครับพี่น้องครับ ถ้าเขาเอานี่คือจะผิดกติกาแล้วก็จะถือคณะกรรมการปรับ นะครับเพิ่นอาจจะเว้าให้เฮาก็ได้นะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับผมที่หนองป่ากุณแซงครับโอ้โหพี่น้องครับเบิ่งเลยครับโอ้โหครับแตกสวดๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยโอ้ยพี่น้องครับบ่อเดือดของแท้ครับผม โอ้ย เบิ่งให้ท่านเลยครับพี่น้องครับแตกสวดซาสวรรค์ ดอกไฟเมืองเลยครับคุณนะได้ทุกคนอายุตัวนี้ครับอันนี้ปลาตะเพียนครับ นี่ครับ ปลาครับปลาตะเพียนไงครับ ปลาโอ้โหดีครับพี่น้องครับ เบิ่งแบบบ่ทันเลยครับ นี่ครับ ก็คือแบบได้ทุกคนเลยครับพี่น้องครับโอ้ยอ่อนซ้อนครับหลายครับเป็นพันเลยครับ นี่นะครับพี่น้องครับบ่อเดือดที่กุดนาแซงครับตำบลนาคาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับผมในราคาบัตร200 บาทครับ จังก็บุญบั้งไฟครับพี่น้องเข้ามาหลายคักหลายเนี่ยครับ ทั้งหน้าอาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้องครับแต่ว่าบอกเลยว่าโอสาเบิงปัจจุบันครับเพราะว่าช็อตเด็ดแน่นอนครับบอกได้เลยว่าเดือดครับเดือดครับเดือดแน่ครับหมานทุกผู้ทุกคนครับ คือ น้องนี่เป็นปลาตองครับเน้นปลาตองจะหลายครับนี่ครับนี่อันนี้นี่ได้ปลาตะเพียนครับ ใส่สวยใส่ไงเลยครับอันนี้คือเป็นปลาจาก ธรรมชาติครับ ห้วยธรรมชาติครับนี่คือกุดนาแซงครับ แล้วก็วันที่29 เมษายนครับที่จะถึงนี่ครับ เตรียมตัวให้ดีครับ อยู่ อีกหนองนึงครับหนองน้ำคุณครับ เจอกันแน่นอนครับ นี่ครับปลาตะเพียนครับต่อหน้าต่อตาครับผม โอ้โห อ่อนซ้อนพี่น้องเข้ามาหลายหลายครับผม ตอนนี้ คาดว่ายังจะบ่ทันได้ปลาใหญ่นะครับอันปลาตองใหญ่นี่อาจจะยังบ่ทันได้ครับ เพราะว่าบ่ทันได้มีไผห่วงเท่าครับ ส่วนมากตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นปลาตะเพียนครับ เนี่ยปลาตะเพียน ปลาตะเพียนจะหลายครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ยเบิ่งบ่ควายครับพี่น้องครับ บ่รู้ว่าจะเบิ่งทางไหนดีครับ แต่ละคนคือบอกว่าหมานครับหมานทุกคนเลยครับทั้งพุ่นครับปลา น่าจะเป็นปลา ข้าวครับเพราะว่าโดดโอ้ยออกซ้ำครับพี่น้องครับ อยู่ไกลครับอยู่ไกล นี่ครับต่อหน้าต่อตาครับต่อหน้าต่อตาปลาอย่างครับนี่ ปลาอะไรครับ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ครับเอาแนวส่วนทั้งกองก่อนครับผม เรียบร้อยครับผม
ครับก็บอกแล้วว่ากระทุ่งสิขาครับนี่จะโตใจในรู้บ่พอ
โอ้ปลาคอใหญ่ครับขึ้นได้ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
รักให้ท่าน
ปลาทางพุ่นตะเพียนใหญ่ครับ
มันหมานทุกคนนะครับ หลายๆครับ นี่เราคนอยู่เขากินเห็นว่า
นี่ครับ
โอ้ยก็ได้เลยครับ
ทางพุ่น
ใน
ปลาตองครับทั้งกลางได้ปลาตองครับ
3 โลเด้อ อึ้งอ่ะยังเล่นได้ ไหนได้กินเรื่องอึ้งเนี่ย ถ้า ผู้ใดผิดหวัง ในจุดนี้ครับก็ยังมีโอกาสไปแก้อีก
เนี่ยปลาตองครับ
29เด้อ
ปลาตองปลาตองครับอันนี้ไส้ปลาใหญ่ครับ
บ่ได้หรอกพี่
ไส้กำลังพอดีครับ
บ่ได้ นอกจากกระดุมบ่ดีที่เรายกขึ้นราคา
ปลาตอง ถือแหถือกระดุ้งครับ ไป ครับนี่ครับ ใส่สวยครับใส่สวยใส่ใหญ่ครับ ปลาตองปลาตองใหญ่ครับ นี่ครับ หมานแท้หมานวาครับผมบ่อเดือดครับ อันนั้นปลาอะไรยังไงโอ้ปลาบูใหญ่ครับนะดำคือเรืออยู่ครับ
อากาศก็เพิ่นละ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ว่าเอาไปรุ่นมาตั้งเพิ่นเหรอ
บ่ได้เตรียมตัวมาครับเอาได้กล้องมาครับผม
ครับครับอ้าว สายปลากัน กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดสายปลา จะดูก็ก้อนในห้องเลยละ
ครับพี่น้องครับต่อหน้าต่อตาครับ ต่อหน้าต่อตาครับ กำหางครับกำหางเรียบร้อยอุ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
นี่แหละครับได้แล้วครับบึกครับบึก โชคดีนะครับเด้ออ่ะค่อยๆจับนะครับจับมันวิ่งแห้ง
ปลา เบิกกันมาครับ เอา กำดีๆก่อนนะครับเด้อใจเย็นครับเจ้าเฝ้ากำดีๆเอาเข่าของซะก่อนครับจังมาได้ครับ
ช่วงนี้ปลากำลังไปสัมภาษณ์ครับ
เข่าของซะก่อนจังมาได้
พี่น้องขึ้นมาจากบ้านอื่นบ้านไกล เอาใส่กันนะครับ โอ้โชคดีโชคดีมันๆครับ ผู้ใหญ่ตัวนึง กำลังบอกว่าจะไปตวงพื้นที่เพื่อให้ขึ้นมาท่าน ยังไม่ได้จับปลายักตัวเอาจะเหี่ยลงน้ำ เอาให้กำลังใจพี่น้องเขาก็ได้พี่น้องก็เลย เอาครับโอ้
โอ้ย บิดหัวเลยน้ำ
ขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาก่อนโอ้ มันครับ ก็ได้อยู่ได้กินที่ดอก นี่ผู้คนมานะครับจบขึ้นมาจะฟังแล้วครับ
เบิกไงครับ
ประมาณ5 โลนะครับประมาณ5-6 โลป่ะ เอาละได้แล้ว
ปลายังพอ ปลาตองเขาเฮียโอ้โหนี่ครับพี่น้องครับปลาตองครับใส่ใหญ่ใส่สวยครับผม เราสีหมานครับพี่น้องครับเกือบเต็มของครับปลาตอง ใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ครับผมเห็นไหมครับหมานครับหมานครับนี่แหละครับ นี่ราคาบัตร200 บาทครับพี่น้องครับคุ้มครับ โอ้ยพี่น้องครับเห็นไหมครับปลาตองครับปลาตองใหญ่ครับอุ้ย อันบ่ <laughs> มาเล่นน้ำมันบ่เนี่ย อยู่บ้านอยู่บ่ได้ฮ้อนหลาย มาเสียบัตร200นะ <laughs> หมานอยู่บ่ ได้พ่อปิ้งยังนี่ บ่ ไปห้องสนักเอาขึ้นไปปิ้งกินสวย <laughs> เอาไปนี่เด้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม โอ้โห ถือกระดุงครับครับพี่น้องครับอ๋อนี่ครับปลาตองไหมครับ กระดุงครับนี่เบื้องหน้าทำไมคนหมานครับ นี่ครับปลาตองพี่น้องเกือบเต็มนะครับ2 ตัว 4 ตัวครับนี่แต่ปลาตองล้วนๆนะครับแต่ยวงแน่ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอ้โห โอ้ครับถ้ามีหมานบ่เมีย โอ้ได้ปลาตองไงอยู่บ่ครับ โอ้ยพุ่นน่ะทั้งพุ่นเอาหยังคืนพุ่นน่ะหอบโอ้ยอยู่พุ่นน่ะ โอ้นี่ครับกับหมานครับอุ้ยปลาหยังนี่ปลาตองครับผม โอ้โหพุ่นน่ะทั้งพุ่นหอบปลาหยังปลาบึกบ่ครับ โอ้ย เอ้ย เบิกไงครับโดครับ อันนี้ถือแหถือกระด้งครับผม้
โอ ครับเพิ่นได้
ถือกระด้งบ่ครับ
ปลาโดแล้วก็ปลาบึกครับ
โอ้ยนี่ครับ
นี่ ผู้ใดอยู่เด้อ ผู้ใดสนใจครับอยากจะซื้อครับ เพิ่นที่ขายครับเพิ่นที่ขาย มีปลาโดปลาบึกก็ขายบ่ เท่าไหร่ครับ20 30ว่ากันไปครับ เอา ผู้ใดที่ขายขากระดุงเด้อโอ้ยสิเฮ็ดขากระดุงมาขายดอกพี่นะ <laughs> มีแต่ขางามๆเพิ่นว่าขากระดุงมันๆครับ